ติดใจอะไรผมขนาดนั้นนะครับผมสองสาวรอบที่แล้วนะครับรอบนี้ก็คือเหมือนว่าเป็นหนึ่งสาวเนะก็คือแบบไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งมานะครับบอกว่าผมถ่ายรูปสวยนะครับเห็นไหมว่าการมี skill ถ่ายรูปเนี่ยมันเรียกสาวได้จริงๆนะนะครับผมคลิปนี้ก็ขอมาขิงข่าตะไคร้เอาไว้ครบเลยแล้วกันนะนะครับคือจะเรียกหาผมทุกอาทิตย์แบบเนี้ยนะครับมึงมาเป็นแบบผู้หญิงของกูเลยดีกว่านะครับไปตรวจเลือดมาอะไรแบบให้อย่างดีเลยนะครับแบบมาเข้ามาอยู่ในสต็อกมาถ้าเกิดแบบมึงจะทำนิสัยน่ารักหาผู้หญิงหาสาวแบบมาให้ผมด้วยทุกอาทิตย์แบบเนี้ยนะครับมันแบบนะน่าจะเป็นแฟนที่ดีได้นะครับก็อ่ะตามรูปเลยแล้วกันเนาะนะครับอันนี้ก็คือเขาบอกว่าอยากถ่ายรูปนะครับแล้วก็มีเพื่อนแบบชอบแบบแนวแนวแบบเลสอีกคนหนึ่งนะครับอยากถ่ายอยากมีภาพเก็บไว้นะครับคือในหัวผมก็คิดแล้วแบบแล้วลงที่กูอีกแล้วเหรอนะครับคือปกติเนี่ยผมจะจัดผู้หญิงแบบไม่ค่อยซ้ำนะครับคือเหมือนว่าก็เปลี่ยนไปเรื่อยมันได้อารมณ์กว่านะครับแต่อันนี้เนี่ยคือแบบมันเริ่มซ้ำหลายรอบแล้วแต่ข้อดีก็คือแบบว่าเขาก็จะแบบพ่วงผู้หญิงมาอีกคนนึงแบบทีมหน้าใหม่ๆก็เลยแบบอ่ะเอาก็เอาวะนะครับแต่นะครับผมก็ออกตัวไปก่อนเลยนะครับว่าคือ ไม่บอกท่านะท่าที่เวลาจะถ่ายรูปอะคือว่าแบบผู้หญิงกับผู้หญิงอะคือแบบเราก็แบบไม่รู้ท่าไหนอะดูว่าคือ เอ่อเราก็แบบว่าคือจริงๆอะถามว่ารู้ไหมมันก็สามารถหา ref ได้นะครับแต่คือเหมือนว่าการที่เราแบบต้องนั่งคิด ref นะครับต้องนั่งบอกท่าต้องนั่งนั่นนู่นนี่เขาตลอดนะครับมันก็จะแบบจะไม่ค่อยชิลไงถูกว่าเพราะเป้าหมายคือเรารู้อยู่แล้วเป้าหมายคือเราแบบไม่ได้ถ่ายรูปเอาเน้นสวยอะนะครับเราเน้นอารมณ์อารมณ์นี่ไออารมณ์ในที่นี้ก็คืออารมณ์กูเองเนี่ยแหละนะครับเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นนะครับถ่ายแบบไหนอะไรยังไงครับก็ฝากไปเลยนะครับผมตามอารมณ์นะครับไหลไปเรื่อยเลยนะครับเดี๋ยวผมหามุมถ่ายเองนะครับเราก็เนี่ยโยนงานยากเนี่ยให้สาวไปแล้วนะครับที่เหลือเราก็นะครับ มือมือถ่ายนะครับตาดูสมองก็ นะชิวๆคิดว่าแบบกูจะเข้าไปตอนไหนดีอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับทีนี้พอถึงวันนัดนะครับก็คือบอกเลยนะครับคุณดูจากรูปนะครับคือ นะคือเขาเรียกว่าไงดีอะคือหาแต่ละคนมาให้ผมเนี่ยคือหน้าตาอะผมให้สักเจ็ดแล้วกันนะครับก็เรียกว่ากลางๆไม่ได้แบบถึงขั้นดีมากแต่หุ่นนะครับบอกเลยนะครับว่าคำเดียวอะแบบ ขอบคุณครับนะครับถ้าเกิด ได้ดูคลิปนี้อยู่เอ้ยเดี๋ยวติดสำเนียงละถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับบอกเลยนะครับว่าขอบคุณที่เข้ามาเป็นแบบสิ่งดีๆในชีวิตผมนะช่วงนี้นะครับคลิปนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็ อยากขิงอย่างเดียวเลยนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกครับคือหลายๆรอบอะถ้าเราไม่หานะครับเราก็จะไม่เจอนะครับแต่ถ้าเราหามันไปเรื่อยๆครับมันก็จะเจอเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับโดยนะครับผมเนี่ยคือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณตามช่องผมอะคือหรือว่าคุณอยู่ใน OpenChat อะผมก็จะทำให้ดูอยู่แล้วนะครับคือจริงๆไม่ทำให้ดูหรอกมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราก็สามารถมีไปเรื่อยๆได้ครับคือถ้าเกิดเราหาคือซึ่งตัวเราเองอะนะครับตัวผมเองอะคือเราก็ไม่ไม่ไม่ได้แบบหน้าตาดีหรือไม่ได้เป็นนายแบบนะครับแต่ถ้าคุณหาคุณพูดให้เป็นนะครับโปรไฟล์คุณเป๊ะนะครับที่เหลือครับมันทำหน้าที่ของมันเองนะครับมันจะเข้ามาเรื่อยๆของมันได้เองนะครับส่วนใครนะครับที่หาได้เยอะแล้ว นะครับแล้วก็จัดบ่อยๆก็อย่าลืมนะครับผม อาหารเสริม เอ็น ดี ยู จากญี่ปุ่นนะครับเอาไปกินด้วยนะครับเป็นตัวช่วยให้ไม่อายสาวนะครับแบบผมเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกครั้งนะครับที่เราออกหาเนี่ยเรากินก่อนนะครับไม่ต้องบินไปหาซื้อที่ญี่ปุ่นเองด้วยนะครับผมเอามาหาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอขายของปิดท้ายคลิปนิดนึงแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ไม่ต้องบินไปหาซื้อที่ญี่ปุ่นนะครับผมเอามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับปิดท้ายคลิปนิดนึงเนี่ยก็ขอเอ่อโฆษณานิดนึงนะครับผมใครสนใจก็ ดี เอ็ม มานะครับผมได้เลยนะครับเช่นเคยนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามกดนั่นนู่นนี่ให้ด้วยนะครับกลุ่ม OpenChat นะครับแล้วก็ Official Account นะครับตาม Link ด้านล่างได้เลยนะครับในโปรไฟล์ก็มีเหมือนกันนะครับกดเข้าไปได้เลย